เอกลักษณ์ส่วนตัวที่พอกหัวด้วยผ้าแพร ถือพระลืมงอทำด้วยเหล็กกล้าคมกริบเป็นอาวุธ สะท้อนอยู่กับรูปปั้นดำหัวแพร ขุนโจรชื่อก้องแห่งเมืองพัทลุง ต่างเพียงแค่ชีวิตจริง มักมีผู้พบเห็นว่าดำหัวแพร แบกพระแบบด้ามชิดตัวคมพระบังหู ซึ่งเกร็ดชีวิตโจรเล่าต่อโดยอาจารย์สมคิดอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนปัญญาวุฒิ หลังศึกษาเรื่องชุมโจรพัทลุง และยื่นหนังสือขอรักษารูปปั้น เพราะเป็นอนุสรณ์ที่ผูกพันกับผู้คนไม่น้อย จนบางคนเรียกว่าทวดดำ และหลังย้ายรูปปั้นจากหน้าเรือนจำจนถึงปัจจุบัน เป็นเวลาเกือบ สามสิบ ปี มีที่ตั้งครั้งหลังสุดบนแท่นยืน บริเวณเขานุ้ยหรือเขาน้อย ด้านหลังโรงเรียนปัญญาวุฒิ อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง แม้ไม่อาจระบุปีที่สร้างหรือช่างปั้นได้ว่าแฝงความหมายใดในการปั้น หากเป็นร่องรอยสำคัญถึงเรื่องเล่าจากความทรงจำ ตรงกับสมัยรัชกาลที่หกหรือร้อยกว่าปีที่แล้ว ว่าดำหัวแพรสืบอำนาจต่อมาจากรุ่งดอนทราย ผู้นำกลุ่มต่อต้านเจ้าหน้าที่รัฐ ในห้วงเวลาที่พัทลุงยังเป็นพื้นที่ห่างไกลการควบคุมจากชนชั้นปกครอง และชาวบ้านมองการจัดเก็บภาษีอากร กับเงินค่ารัชชูปการจากชายฉกรรจ์ปีละสามบาท แทนการใช้แรงงานว่าไม่เป็นธรรม เรื่องเล่าถึงดำหัวแพรยามนั้นมาจากหลายมุมมอง
น้องกัน ท่านขุน เรียกดำหัวแพรว่าน้องดำ
ทั้งโจรใจเหี้ยมใช้พระฉายาอ้ายใจดำ
เป็นเจ้าหน้าที่
เชือดคอศัตรูที่มาต่อกร
ตอนที่เราเห็น
จนถึงการเป็นที่พึ่งคุ้มครองชาวบ้านไม่ให้ถูกเอาเปรียบทำร้าย
ความเป็นคนดีของโจร เป็นช่างท้องถิ่นคือดู
โดยมีสัจจะที่ยึดถือกันในหมู่โจร
มือแล้วก็เป็นช่างพื้นพื้น
เช่นปล้นคนรวยช่วยคนจน
ไม่ได้
แจ้งบ้านที่จะปล้นล่วงหน้า ไม่ทำร้ายเด็กและผู้หญิง และไม่ปล้นทรัพย์ติดตัวแต่ปล้นทรัพย์ที่เกินตัวจนเป็นของสะสม นับเป็นกฎเหล็กของชุมโจร
ความเป็นนักเลง ความเป็นคนจริง แล้วก็ ความกตัญญูซื่อสัตย์ อย่างอย่างที่ก็บอกว่าแค่ว่าไป หลบชายคาตอนฝนตกก็บ้านนี้ก็มีบุญคุณแล้ว โจรเนี่ยเขาแบบปล้นแล้วแบบว่าเขาชวนกินข้าวหลาม เขาเลี้ยงข้าวก็ไม่ได้ปล้นแล้ว มีอยู่คนหนึ่งใกล้ๆตรงเนี้ย ตามฆ่ากัน โจรคนหนึ่งกำลังจะไปยิงอีกคนหนึ่ง คนที่จะโดนยิงเนี่ย ปีนขึ้นไปจะไปปาดตาล แต่เห็นคนที่จะมายิง ก็ตะโกนบอกว่าเจิมกินน้ำตาลดิ คนนี้ก็ยิงไม่ได้เพราะเขาชวนแล้ว เขามีน้ำใจแล้ว
ถ้าผู้หญิงเขามีสร้อยอยู่ในมือหรือในที่คอแล้วโจรจะไม่แตะต้องแล้วใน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 ยุคของท่านดำหัวแพร เพราะเขาเขียนเป็นกฎไว้ แต่ว่า ทั้งนี้และทั้งนั้นที่ว่าทุกคนที่เป็นโจรนะที่เป็นเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นเป็นซุ่มโจรนะเขาก็ไม่ใช่ว่าอยากจะมาเป็นโจรเลยเขาก็โดนโดนรังแกจากบ้านเมืองนี่แหละเพราะว่าในสมัยนั้นก็มีเจ้าเมืองเราเนี่ยเจ้าเมืองพัทลุง ก็มีการ เสพฝิ่นเมาและก็ อารมณ์หงุดหงิดและก็เวลาจะไม่พอใจใครแล้วเอาจับขังหน่วงเหนียวบางทีก็เสียชีวิตบางทีเสียอิสรภาพอย่างเงี้ยก็เลยให้เป็นที่ โกรธแค้นของคนที่ไม่ไม่ไม่มีนิสัยเป็นโจรอ่ะเขาจำเป็นต้องเป็นโจรอย่างนี้ครับอันนี้ก็มาจากเรื่องบ้านเมืองด้วยครับ
ปัจจุบันคนรู้จักที่นี่ในชื่อหลาดใต้โหนดนะคะ หรือว่าตลาดใต้ต้นตาลในตำบลดอนทรายจังหวัดพัทลุงค่ะ แต่ถ้าย้อนไปเมื่อร้อยกว่าปีก่อนก็จินตนาการตามได้เลยนะคะ ว่าเป็นทุ่งนาโล่งกว้างที่ที่โจรนั้นมาผูกวัวได้ค่ะ เจ้าของคือแสงลำรุนนะคะ ที่มีเรื่องเล่าเชื่อมกับความเป็นชุมโจรของดอนทรายที่ถูกบันทึกไว้ค่ะ บันทึกจากอดีตเขียนโดยทายาทรุ่นลูกของแสงลำรุนบอกถึงวิถีลูกผู้ชาย อย่างน้อยต้องมีวิชาติดตัวสองอย่าง คือรำมโนราและขโมยวัว เพราะแสดงถึงทักษะชีวิต การเอาตัวรอด และสืบสายวงเมืองพัทลุง ซึ่งนิยุทธสงสมพันธ์เก็บงำเรื่องราวนี้มาจากครอบครัว เพราะเป็นหนึ่งในทายาทแสงลำรุน ผู้เป็นเจ้าของมรดกที่ดินหลาดใต้โหนด นับว่าเกี่ยวโยงกับโจรในดอนทรายและดำหัวแพรเพราะสันนิษฐานว่าบ้านปลายถูกปราบปรามจนบาดเจ็บ แต่เลือกมาจบชีวิตด้วยตัวเอง ไม่ไกลจากที่ชุมโจรดอนทราย ซึ่งเป็นทุ่งต่อเนื่องกันไปทั้งผืน มีร่องรอยเก่าเช่นหนองน้ำกับซากอิฐเก่าในป่ายาง แทนความเป็นชุมชนครั้งก่อน สะท้อนถึงชุมชนปกครองตนเอง หรือชุมโจรผู้เป็นปฏิปักษ์กับทางการ บันทึกระหว่างปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เป็นช่วงที่ทางการเมืองพัทลุงปราบปรามชุมโจร นำโดยพันตำรวจโทพระวิชัยประชาบาล ผู้บังคับการตำรวจภูธรมณฑลนครศรีธรรมราช ตั้งกองอำนวยการขึ้นที่วัดกุดหรือวัดสุวรรณวิชัย เกิดเรื่องเล่าหลายกระแสถึงดำหัวแพร ทั้งที่เล่าว่าเป็นไข้ตายหรือถูกสังหาร แล้วนำศพมามัดติดกับต้นตาลที่วัดไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง หากมุมมองของราชการและชาวบ้านถูกเล่าขานต่างกันไป เป็นเรื่องที่คู่ขนานกัน ระหว่างอำนาจปกครองของรัฐกับโจรคุณธรรม น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน